นี่คือไร่ดัชนีอินทรีย์ไร้สารพิษนะ เราจะทำเข้ามาตรฐานของ GAP คือ เป็นผลไม้ที่เป็นมิตรต่อสุขภาพนะ ตรงนั้นเรากำลังซื้อหน้าดินนะสั่งหน้าดินเข้ามา หน้าดินประมาณสัก 30-40 รถนะ เพื่อจะเข้ามาผสม ตัวหัวเชื้อปุ๋ยอินทรีย์ที่เราหมักไว้นะครับ เพื่อจะให้เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นดินพร้อมปลูกที่ดีที่มีคุณภาพสูงมากสูงระดับไหน สูงในระดับที่ เอามาผสมประสานกันกับต้นกิ่งพันธุ์ที่เราอนุบาลอย่างดีแล้วเราลงเนี่ย ตอนนี้ไร่ตรงนี้เนี่ยเราปลูก วันนั้น15 เมษายนวันนี้วันที่25 พฤษภา40 วันหลังจาก ลงดินนะเนี่ยต้นพันธุ์ที่มีคุณภาพดีเนี่ยนะเขาจะแตก กิ่งก้านออก เพราะวันนั้นนะที่เราใช้ปุ๋ยเนี่ยพวกนี้ขี้วัวนะ ตอนนี้ออกมาเป็น เขาเรียกว่าอะไร ฟางเนี่ย ย่อยสลายแล้ว นะย่อยสลายแล้วเป็นปุ๋ยอินทรีย์ในตัวสบายๆแล้ว แล้วก็เจอฝนหน่อยหนึ่งเนี่ยทำให้ต้นเนี่ย เขาเรียกว่าแตกแขนง สวยงามมากเกินอายุนะแล้วนี่ ออกดอกนะดูนะฮะออกดอกออกลูกถามว่าเอาไว้ได้ไหม สามารถเอาไว้ได้ฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่ากิ่งพันธุ์เนี่ยก่อนจะลงดินเนี่ยเราเตรียมกิ่งพันธุ์ไว้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมี2 เดือนบอกได้เลยนะผมเตรียมกิ่งพันธุ์อนุบาลไว้นะสำหรับการก่อนลงดินเนี่ยก็คือประมาณ2 เดือน60 วันอย่างน้อย เพราะกิ่งพันธุ์จากสวนเราเนี่ยเป็นกิ่งพันธุ์ที่ผมดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะ เนี่ยนะครับเนี่ยแล้วก็วิธีการปลูกนะวิธีการปลูกง่ายๆนะไม่ยากนะแล้วก็ มีออกผลแล้วมีออกลูกแล้วนะออกลูกมาเนี่ย ก็ห่อได้เลยนะเราห่อเลย เราทำการห่อเลยนะครับ ห่อเพื่อจะทดลองให้พวกเราได้เห็นว่า จริงๆแล้วต้นอ่ะถ้าเขารับน้ำหนักได้เนี่ยเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็ ผมอาศัยต้นไผ่ก็อะไรนะ ไม้ไผ่ลำใหญ่หน่อยหนึ่งเพื่อจะ รับน้ำหนักต้นนะ รองรับการโตของเขาเลยนะฮะ ไม่ยากนะครับวิธีปลูกฝรั่งเราได้ผลเร็ว คือมีเทคนิคบอกเรียบร้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นกิ่งพันธุ์เนี่ยหนึ่งกิ่งพันธุ์สำคัญ สองวิธีการปลูกนะเนี่ยพันธุ์ลูกดกมากนะครับ เราไม่เอาก็ได้เราจะไม่เอาก็ได้นะหรือเราจะปล่อยไปเพื่อจะ ดูว่า พอใจไหม รุ่นนี้รุ่น2 เดือน3 เดือนอย่างเงี้ย นี่นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ดูแล้ว มีความสุขนะครับกับการได้ทำเกษตร นี่ครับกิ่งพันธุ์นั้นจะดีมาก แตกแขนงใหญ่มากเนี่ยใครบอกดินแถวบ้านเราทำเกษตรไม่ได้นี่ดินก้นบ่อเลยนะผมขุดบ่อ ลงมาใส่เลย เราไม่จำเป็นจะต้อง เขาเรียกว่า ไปวิตกเรื่องกังวลนะเรื่องดินส่วนวิธีการปลูกฝรั่งเนี่ย ฝรั่งเขากินตามหน้าดินนะ เขากินตามหน้าดินเพราะเราเตรียมปุ๋ยให้เขาดีๆ เนี่ยเชื้อฟางพวกนี้ ตอนนี้กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดีแล้ว เขากินได้ตลอดนะเนี่ย เขากินได้ตลอดทั้ง ไปเรื่อยๆนะปีหนึ่งเราเติมปุ๋ยอินทรีย์ลงไป2 ครั้งพอ เนี่ยฮะนี่ผมกำลังเตรียมหน้าดิน เอาดินผสมกับลดความเค็มของขี้วัวลง นะฮะแล้วก็มา ใส่โคนเขาแล้วเขาจะทำให้ เขาเรียกว่า ฝรั่งเนี่ยอายุยืนเขาบอกว่าฝรั่งอยู่ได้5 ปี4 ปี5 ปี นี่จะทำฝรั่งที่มีอายุระดับ10 ปีขึ้นไปให้ดูนะฮะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับเราอนุบาลเขาแบบไหนเราให้ กิ่งพันธุ์ที่ดีก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยแตกกิ่งแล้วนะ รากเดิน นี่ดูสังเกตจากใบเนี่ย ตอนที่เราปลูกเนี่ยมันมีแค่นิดเดียวนะครับ แต่ตอนนี้แตกแขนงออกมาเพราะทุกครั้งที่ว่าเขาแตกคู่ที่3เนี่ยเขาจะออกดอกทันทีเลย นี่เราปล่อยเลยนะเราไม่ได้เด็ดทิ้งนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ดีนะฮะวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับ สำหรับสวน ไร่ดัชนีเนื้อที่ทั้งหมด9 ไร่นะครับ ตรงนี้ ถือว่ามีความ ก้าวหน้า พอใจ 100% ถ้าใครเพื่อนๆอยากจะ มาดูเป็นต้นแบบก็มาเรียนเชิญนะครับแล้วก็เอามาดูกิ่งพันธุ์นะ